ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา test งานก่อนส่งกันครับ เป็นระบบ โซลาร์เซลล์ ไฮบริด off grid นะครับ ก็ตัวนี้ถือโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูด้วยนะครับ จะเป็นระบบ ซึ่งที่ต่อครบทุกอย่างนะครับผม ซึ่งความจริงแล้วลูกค้าสั่งจริงๆจะมีเป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับผมไฮโวลต์นะครับ ทั้งชุดนี้กำลังวัตต์สามกิโลวัตต์ต่อเนื่องนะครับ เป็นกำลังวัตต์จริงนะครับ ประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับผม บอร์ด boost เอ็ม พี พี ที อ่าบอร์ดผสมไฟ แล้วก็ในส่วนของ พี เอฟ ซี นี่จะเป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่สั่งมา test ต่อร่วมกันให้ดูนะ ก็มาดูวิธีการต่อครับ ก็ไฟบ้านปกติครับ เข้าที่ พี เอฟ ซี เป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับผม ออกจาก พี เอฟ ซี จะได้เป็นไฟไฮโวลต์สามร้อยห้าสิบนะครับ เอามาเข้าบอร์ดผสมไฟแหล่งที่หนึ่งนะครับ แหล่งที่สองก็จะมาจากโซลาร์เซลล์เราจะใช้เป็นแผง มือสองนะครับผม อ่าประมาณเก้าแผงแปดแผงเก้าแผงอนุกรมมานะครับ ผ่าน boost เอ็ม พี พี ที ตัวนี้นะครับ แล้วก็ output ที่ได้สามร้อยแปดสิบโวลต์เอาไปเข้าผสมไฟนะครับ ส่วนขาออกผสมไฟที่ได้เป็นไฟไฮโวลต์แล้วเอาไปเข้าตัวแปลงอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับ ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟไฮโวลต์จาก อ่า ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี เอาไปใช้งานหรือว่าไฟบ้าน Pure Sine Wave ไปใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่า <coughs> ถ้าผม ต่อโหลดแล้วก็ปล่อยแผงเข้าไปอ่ะมันจะช่วยลดค่าไฟได้ไหมครับ หลักๆก็จะเอาไปเล่นเป็นระบบไฮโวลต์นะครับ ที่เอาไว้ลดค่าไฟตอนเช้านะครับผมเป็นระบบไฮบริด อ่ะเดี๋ยวผมคีบกระแส clamp แอมป์ก็ไม่ดี ตอนนี้อ่าผมคีบกระแสไฟบ้านให้ดูนะครับผมว่ามันกินยังไง เดี๋ยวผมจะลองเปิด เดี๋ยวผมปิดแผงก่อนโอเคเดี๋ยวผมปิดแผงก่อน ปิดแผง เดี๋ยวลองมาดูตัวอ่าผมจะเปิดโหลดลองเป็นมอเตอร์หนึ่งแรงดูครับ จะกินกระแสอยู่ที่ประมาณสองแอมป์กว่านะครับสองแอมป์กว่าโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแผงเข้าไปช่วยระบบเพื่ออ่าจุดประสงค์เพื่อลดค่าไฟ ผมจะทำการเปิดแผงเข้าไปครับ เปิดเข้าไปแล้ววงจร เอ็ม พี พี ที มันจะ soft start สักครู่นะครับแล้วก็จะค่อยๆ boost สังเกตว่ากระแสที่ไฟบ้านก็จะค่อยๆลดลงจนไม่กินเลยนะเห็นไหมครับ ไม่กินเลย ครับ ซึ่งจะกินหรือไม่กินขึ้นอยู่กับแดดณตอนนั้นด้วยนะครับตอนนี้แดดอาจจะ แผงเหมือนจะโดนบังอยู่นะ ก็จะกินกระแสไฟบ้านน้อยลงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับกินสองแอมป์กว่าครับ อ่าเปิดแผงครับ แผงเข้าไป soft start สักครู่ครับนะครับจากที่มันกินสองแอมป์กว่ามันก็ลดหนึ่ง ลดลงเรื่อยๆ จะลดมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแผงกับองศากับแดดณเวลานั้นๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเทสกำลังกันครับ เอ่อตัวนี้ก็เปิดทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดเครื่องเชื่อมต่อเลยครับ ตัวนี้โหลดที่ประมาณน่าจะประมาณหกร้อยวัตต์เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยวัตต์เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ มันเขียนว่าพันสองแต่ความจริงโหลดจริงๆประมาณหกร้อยวัตต์เอง เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเชื่อมต่อเลยครับ test กำลังวัตต์ต่อเนื่องเลยนะครับผม test กับเครื่องเชื่อมเลยครับ อ่าเชื่อมมาเลยครับ ติดหรือเปล่าอ๋อติดแล้ว เชื่อมเลยครับ อาจจะเชื่อมไม่ค่อยเก่งครับ ไม่ใช่ช่างเชื่อมครับอ๋ออ๋อลากไปครับ เป็นกำลังวัตต์ต่อเนื่องครับ ลากให้มันหมดเส้นไปเลยครับ ตอนนี้โหลดก็จะเป็นเครื่องเชื่อมหนึ่งตัว แล้วก็มีมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับ run ให้มันพร้อมกันเลยครับ เอ่อ อ่า run ไป ลากให้หมดเส้นเลยครับ กำลังวัตต์ต่อเนื่องครับ อ่า อะไรมันจะพังก่อนครับ อ้าว ลากไปเลย ถ้าเอาไปใช้กับแอร์หรือว่าอะไรนี้ก็สบายนะครับผม แอร์สองสามตัว กำลังไม่เกินสามกิโลวัตต์นะครับ ได้สบายนะครับ หมดเส้นละ แสบตาครับ โอ้ย ค่อยๆลากไป จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เอ่อ ข้อดีของมี มี พี เอฟ ซี ก็คือไฟขาออกจะคงที่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ตกต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มี พี เอฟ ซี backup ไฟไม่ตกไม่วูบครับ เหมือนเครื่อง stabilizer นะครับ เหมือนหม้อดึงไฟเลยครับ ขาออกคงที่ครับ แม้ว่าไฟบ้านที่เราลากเข้ามาผสมจะตกขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ พี เอฟ ซี นะ เอาลากไป ลากไป เอาหมดเส้นแล้วครับ เอา หมดแล้วครับ แถมมาอีกนิดนึงครับ สักครู่ครับ ฮ้อนครับ ฮ้อน มันฮ้อนครับ ใจเย็น อึ๊บ เอาแถมมาอีกนิดนึงครับ แถมมาอีกนิดนึงครับ เอาให้หมดเลยครับ แถมมาอีกนิดนึง เอา เอ้ย หมดหรือยัง อะไร โอ้ย อ่ะ หมดครับ สบายครับ เครื่องเชื่อมใช้งานหนักกำลังวัตต์ สามเค เดี๋ยวปิดนะหนวกหู อ่ะครับ ก็ให้ดูครับระบบคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ฝากไว้ด้วยครับ เซตนี้ สาม กิโลวัตต์นะครับผม ซึ่งราคาหรือว่าที่ท่านใดที่ต้องการจองเดี๋ยวค่อย inbox มานะครับ เพราะว่าตอนนี้ของต้องต้องทำทำตามออเดอร์นะครับ ในส่วนของ พี เอฟ ซี ตอนนี้หมดนะครับ High Volt High Volt ก็รออะไรอยู่ ก็สั่งสั่งมามาเอ่อทักมาสอบถามก่อนได้ครับ ว่าตัวไหนมีของหรือเปล่านะครับผม หลักๆจะให้ดูประมาณนี้นะครับ เป็นเอ่อเซตสามกิโลวัตต์นะครับ ที่ลงตัวที่สุดละ ประกอบไปด้วย พี เอฟ ซี ผสมไฟ High Volt Boost นะครับชุดชุดนี้โอเคสุดแล้วครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ